หลวงพ่อสาคร มนุญโญ พระครูมนูญธรรมวัฒน์เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดระยอง และเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ ท่านมีบทบาทสำคัญในการสืบทอดวิชาอาคมและพระธรรมวินัย ประวัติย่อ ชื่อเดิม สาครไพศาลี วันเกิด วันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ พศ 2481 สถานที่เกิด บ้านท้ายทุ่ง หมู่ 2 ตำบลหนองกรับ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง บิดามารดา นายกุและนางนิดไพศาลี การศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดหนองกรับ
ในปีพศ 2490
การอุปสมบทและการศึกษาธรรม หลวงพ่อสาคร อุปสมบทเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พศ 2501 ที่วัดหนองกรับ โดยมีพระครูจันทโรไทย หลวงพ่อดิ่ง เป็นพระอุปชา และพระอธิการเคียงวัดไผ่ล้อม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า มนุญโย หลังอุปสมบท ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่ แล้วฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมอิสริโก เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและพุทธาคม การสืบทอดวิชาอาคม หลวงพ่อสาครได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากหลวงปู่ทิมอิสริโก และยังได้ศึกษาวิชาจากพระอาจารย์อื่น ๆ เช่น หลวงพ่อเพ่ง สาสโน วัดละหารใหญ่ และหลวงปู่หิน วัดหนองสนม มรณภาพ หลวงพ่อสาคร มรณภาพเมื่อวันที่ 18 กันยายน พศ 2556 ด้วยโรคถุงลมโป่งพอง ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร สิริอายุได้ 75 ปี ท่านเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์และชาวบ้านในพื้นที่อย่างกว้างขวาง ท่านใดผ่านไปผ่านมา สามารถแวะมากราบไหว้สรีระสังขารที่วัดหนองกรับ ท่านเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่สรีระสังขารไม่เน่าเปลือย